ยังขี้ขอเหมือนเดิมไหม
ไม่ขอแล้วค่ะก็หลวงพ่อไม่ให้ขอ
<laughs> ไหวแล้วแล้วไปกลับแล้วแล้วไปตอนนั้นตรงนี้อะไรบารมีเกิดอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้ขอยุ่งยากหรอก
ครับ
จิตไม่ต้องถอย กลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองจิต ถอยเลยกลับมาไม่ตัวไม่เอง
ครับ
มันออฟไซด์เยอะเกินไป
ลูกขอขัดตะบัง
นั่งสบายๆออฟไซด์เยอะเกินไปมันพุ่งมันเพ่ง
ครับ
มันจึ้งมันจ้องมันต้องมันตั้งมันตัณหาออฟไซด์มากเกินไป ถอยกลับมาทิ้งตัวทิ้งถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองถอยกลับมาปล่อยตัวปล่อยเองถอยกลับมาวางตัววางเองไม่ต้องไปวางอะไรไม่ต้องไปปล่อยอะไร ถอยกลับมาปล่อยตัวปล่อยเองวางตัววางเองไม่ต้องไปวางอะไร วางตัววางเอง ถอยกลับมาปล่อยตัวปล่อยเองไม่ต้องไปปล่อยอะไร จะไปทำเป็นปล่อยวางตรงนั้นตรงนี้ไอ้นั่นเขาเรียกว่าหลอกตัณหามันหลอก วางก็ต้องถอยกลับมาวางตัววางเอง ปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเองวางก็วางตัววางเองมันจะค่อยหลุดพ้น เดี๋ยวค่อยจบ ตัวเริ่มแหละนะ ตัวปล่อยก็เป็นตัวเริ่มชนิดหนึ่งนะเป็นตัวเกิดชนิดหนึ่งนะตัวปล่อยเนี่ยดังนั้นตัวปล่อยต้องปล่อยตัวปล่อยเองตัวเริ่ม ยุติตัวเริ่มเองนั่นแหละ วางก็ถอยกลับมาวางตัววางเองทุกอย่าง วางตัววาง ปล่อยตัวปล่อย ไม่เอาตัวไม่เอาอย่างนี้จบ จบจิตจบใจจบจิตจบธรรมก็จบ ไม่ใช่ไปวางอะไรปล่อยอะไรหรือไปนั่งทำสมาธิไปเจริญสิโอ้ยปัญหาปฏิบัติธรรม ทำไมคุณไม่วางตัววางปล่อยตัวปล่อยต้องถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอา จะได้จบนี่ไปเจริญเจริญตัวเจริญเป็นตัวเกิดดับตัวเจริญเป็นตัณหาในตัวเจริญตัวปฏิบัติเป็นตัณหาในตัวปฏิบัติไอ้ฟังธรรมะหลวงพ่อมันต้องฉับพลันเนี่ยประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบอย่างเดียว ไม่ใช่ค้นหาไปข้างหน้าเรื่อยมันจะทันแก่ไหมทันตายไหมไปข้างหน้าเรื่อยเลย ปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเองไม่ได้ไปปล่อยอะไรวางก็วางตัววางเองนะไม่ใช่ไปวางอะไร ปองก็ปองตัวปองเองนั่นแหละปองล้างปองตัวปองเองตัวปองก็หมดตัวปองเองตัวปองล้างตัวปองตัวสลายตัวปองเองไม่ใช่ไปหาปองอะไร หาปองอะไรก็ตัณหายังออฟไซด์เหมือนเดิม ตัณหาพาไปปองแต่ตัณหาไม่ปองตัวปองเอง ตัณหาพาไปปล่อยตัณหาไม่ปล่อยตัวปล่อยเอง ตัณหาพาไปวางนั่นวางนี่จะวางนี่วางนั่นน่ะ ตัณหาไม่วางตัววางเอง มันก็ไม่จบ
คนเนี้ยชอบสงสัย ถามเลย
ที่มันจริงๆไม่มีอะไรมากนะลูกเพราะว่าเรามันมีแต่ตัณหาออฟไซด์กัน ตัวรู้ไปรู้ตัวเห็นไปเห็นมันก็ต้องลังเลเยอะสงสัยเยอะ ตัวเห็นไปเห็นตัวรู้ไปรู้อะไรตัวคิดไปคิดก็ไปออฟไซด์ไปเรื่อยๆก็ต้องถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอา ไม่กับไม่ตัวไม่เองไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองช่างก็ช่างตัวช่างเองอย่าไปช่างอะไร อย่าไปช่างหัวเผือกอย่าไปช่างหัวมัน อย่าไปช่างมัน ช่างมันแต่ไม่ช่างมึง <laughs> นึกออกไหมช่างมันแต่ไม่ยอมช่างตัวช่างเองมันก็เลยยังออฟไซด์อยู่ไง ปัญหาพาไปช่างเดี๋ยวมันก็ได้ไปขายเผือกขายมัน ช่างเผือกช่างมันไม่ใช่นะ ช่างตัวช่างเองอย่างเงี้ยตัวช่างจบตัวช่างเอง ก็เรียกว่ามันตัดตัวตัดยุติตัวยุติแบบนี้จบตัวจบแบบนี้ลูก นั่นมันจะได้ฉับพลันจะทันแก่ ทันตายนะ
พอดีคุณณรงค์ฝากกราบ เดี๋ยวกราบ
ก็ยังนึกอยู่ว่ามันเป็นไงตัน
แกบอกว่าในชีวิตแกเสียใจ เพื่อนแกไปเร็ว พอเพื่อนเข้ากรุงเทพเพื่อนจะโทร ไปถีบจักรยาน ไปกินข้าว
อืม
ไปร้องเพลง
อืม
ตอนนี้เธอบอกเธอไม่มีเพื่อนแล้ว เพื่อนไปก่อน
ลองฟังสัจธรรมหลวงพ่อเยอะหน่อย
ค่ะ
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
ค่ะ
อย่ามัวแต่มีไม่มีอะไรมีไม่มีอะไรไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
ค่ะ
จะได้ตรัสรู้เป็น
เพื่อนๆทุกคน เตือน เธอบอกว่าให้ไปหาหมอ เพราะว่าตอนที่เธอถีบจักรยานเธอฟุบไป
ไม่ได้หรอกพยวัตไปโปรดสัตว์คุณหลวงพ่อแล้วเป็นล้มแล้วก็นอกในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เปลี่
ใช่ เธอบอกเธอ
ยนสังขารแต่เขาสว่างไสว
ค่ะ
ถ้าทิพย์ก็ยังโปรดสัตว์ด้วยกันอยู่นะเวลานี้
ค่ะ
มันแค่เปลี่ยนสังขารแต่จิตมันก็เหมือนเดิมเคยสว่างไสวอย่างไรก็ตามมันเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้สนใจแล้วก็หลวงพ่อก็ง่ายๆก็เผาที่นั่นเลยเผาญี่ปุ่นเลยแล้วก็ดูกลับอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องแบกสังขารเน่าๆนั่งเครื่องบินนอนเสียเวลาติดต่อด้วยค่าใช้จ่ายเขาก็ตังค์พ่อหมดแหละ
ค่ะ
ก็ง่ายง่ายมาก ทุกอย่างง่าย
หลวงพ่อไปโปรดบ่อย
โปรดบ่อยแล้วก็ตามโปรดบ่อย แต่พวกเธอมันอยู่ในภาวะของการหมกมุ่นการใช้ชีวิตอยู่ยังเอาชีวิตเป็นประมาณอยู่ ยังอินกับเรื่องชีวิต ยังอินกับเรื่องชีวิตอยู่แล้วชีวิตเนี่ยมันไม่ได้อินกับเราแต่เราไปอินกับมันเอง ชีวิตมันไม่เคยเอาใครต่อให้เธอคิดว่าเธอเป็นเจ้าของชีวิตแต่ชีวิตมันไม่เอาเธอนะ ถ้าชีวิตมันเอาเธอมันคงไม่เสียชีวิตนะ
ง่ายๆสั้นๆ
ก็เราก็ไปเอามันอ่ะแต่มันไม่เคยถามมันว่ามันเอาเราหรือเปล่า ฟังหลวงพ่อดีๆ จะได้ประโยคเดียวจบ
ลูกฟัง บ่อยๆบางทีก่อนนอน
ฟังบ่อยๆนั่นแหละไม่ต้องไป
บางทีตอนเช้า
ไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากด้วยแค่ฟังก็จบตามนั้นไปเองเพราะท่านพูดในสิ่งที่มันจบเท่านั้น เนาะ
โบสงสัยอะไรถามได้
มันไม่รู้จะสงสัยอะไร
เขามีอะไรที่แบบหลายอย่างอยากถาม
ก็สิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะแล้วมันก็ผ่านไป มีอะไรมากแล้ว ความรู้สึกความคิดความเห็นความหมายสิ่งที่เราสั่งสมกันมาทั้งนั้น ก็เป็นเรื่องของวิบากชนิดหนึ่ง ทางมโน แต่หลวงพ่อเนี่ยให้โนโนตัวโนเองด้วย มโนเนี่ยคือกรรม แต่ถ้าโนล้วนๆเนี่ยมันไม่กรรมธรรมะเมื่อไหร่มโนนั่นแหละคือมโนกรรม แล้วก็ จิตก็คือไหม้ไปเลย ไหม้ตัวไหม้เองซะด้วย ที่ได้ตัดตัวตัดเอง นอกนั้นมันก็เป็นเรื่องของมโนวิบากวนเวียนความคิดความเห็นความรู้สึกอารมณ์ แม้แต่ตัวรู้นี่ก็เป็นมโนวิบากตัวเห็นก็เป็นมโนวิบากชนิดหนึ่ง นึกคิดปรุงแต่งก็เป็นมโนวิบากชนิดหนึ่ง นั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นปกติของวิบากมันวนเวียนตัวสร้างมา มันก็มีผล ของมันวนเวียนวนเวียน ฉะนั้นเรื่องความลังเลความไม่ลังเลมันก็มีค่าเท่ากันคือศูนย์ ก่อนมีมันก็ไม่ได้มี จะลังเลไม่ลังเลก็มีค่าเท่ากันหมดคือศูนย์สุญญตา ศูนย์แปลว่าว่าง เพราะก่อนมีมันก็ไม่ได้มี เพราะมีแล้วมันก็หวนกลับไปสู่ไม่มีเหมือนเดิม อย่างนี้ลูก ดังนั้นทุกอย่างเราไม่ต้องไปตามทำความเข้าใจมันทั้งหมดทุกเรื่องหรอก เดี๋ยวหัวสมองจะไม่มีพื้นที่ว่าง <laughs> ทุกอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตามทำความเข้าใจหมดทุกอย่างทุกเรื่องหรอกเพราะมันมาแล้วมันก็ไป ต้องเหนื่อยทำไมเล่าอะไรเข้าใจได้ก็ตามนั้นอะไรเข้าใจไม่ได้ก็ตามนั้นก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ มาแล้วมันก็ไป มันให้ค่าเราที่ไหนเล่ามีแต่เราไปให้ค่ามันเอง ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในใจตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ความหมายไม่ได้ความสำคัญกับเราหรอก แต่เราอะให้ความสำคัญกับมันเอง ดังนั้นอะไรที่มันเข้าใจได้ก็แสดงว่ามันก็ปรับประมาณนั้น แล้วก็แล้วไปอะไรที่เข้าใจไม่ได้ก็ประมาณนั้นก็แล้วไปเหมือนเดิมนั้นมีค่าเท่ากัน เข้าใจได้เข้าใจไม่ได้คือมีค่าเท่ากันคือศูนย์เพราะก่อนมีมันไม่ได้มี แล้วมันก็หวนกลับไปสู่ความไม่มีอีกเหมือนเดิม ก่อนเกิดคุณก็ไม่ได้เกิด ไม่ใช่การเกิด แล้วเมื่อคุณเกิดมาแล้วคุณก็ต้องหวนกลับไปสู่ความไม่เกิดอีกเหมือนเดิม ที่คุณเรียกว่าตายตายมันก็หวนกลับไปสู่ไอ้สิ่งที่คุณไม่ได้เกิดมาตั้งแต่แรกเหมือนเดิม นั้นเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจหมดทุกอย่างทุกเรื่องแม้แต่ความเข้าใจก็เอาไม่ได้ก็ต้องปล่อยผ่านทิ้งเหมือนเดิมปล่อยผ่านเหมือนเดิมเราก็จะเป็นเหนื่อยทำไม เนี่ยประมาณนั้น นี่พูดเนี่ยชัดเจนแล้วนะ
ครับ ลูกเข้าใจหลวงพ่อขึ้นเยอะ ในคำพูด
นั่นแหละลูกฟังทุกวันเนี่ยตรงนั้นแหละมันจะเคลียร์ให้เรื่อยๆเคลียร์ตัวเคลียร์เอง
ครับ ครับ
คลายขึ้นคลาย
เมื่อก่อน
ต้องบอกคุณณรงค์เรื่องฟังบ่อยๆหน่อยอยู่ฟังอะไร
ตอนนี้คุณลงกำลังแก้ปัญหาที่บริษัทอยู่ครับ มีช่วงหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว มีที่เราไว้วางใจ เหมือนเขาจะโกงเราอะครับ แล้วแกก็ต้องมาเข้ามา ปรับเปลี่ยนบริษัทใหม่ แล้วก็คิดว่าน่าจะรอดแล้ว
ทุกอย่างก็ให้ชั่วคราว
ค่ะ
แต่อย่าไปชั่วช้ากับมัน
ค่ะ
ถ้าเราไปอินกับ <laughs> ถ้าเราไปอินกับมันมากมันจะกลายเป็นช้าชั่วกันชั่วกลับเลยนะคำว่าชั่วช้าเนี่ย มันจะช้ามันจะทำให้เราหลงนาน ช้า ชั่วแหละชั่วกันชั่วกลับมันจะทำให้เราหลง ชั่วกันชั่วกลับ ทุกอย่างมันชั่วคราวกับเราแต่เราอย่าไปชั่วช้ากับมัน
คุณณรงค์แกรับปากว่าเดี๋ยว วันเกิดปีนี้จะพามากราบหลวงพ่อ ลูกสาวคนเล็กด้วย
อะไรเรามาตอนไหนก็มา
ค่ะ พอดีแล้วพอดี รุ่นน้องๆอยากมากราบหลวงพ่อ
<laughs> มาถึงมา
ก็เลย พามา
เจอหลวงพ่อก็ฟังแบบนี้อย่างเนี้ยเนาะแบบสั้นๆหมดสั้นแบบสั้นสลายสั้นเนี่ยนี่ตรัสรู้ ตามได้
หลวงพ่อจะไม่มีรูปแบบอะไร
ก็จริงๆมันก็รูปแบบกันอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปมัวแต่ อะไรไปอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็รูปแบบกันอยู่แล้ว แต่เป็นรูปที่ไม่เอารูปมาแบบที่ไม่เอาแบบเป็นแบบที่ไม่ยึดแบบเป็นรูปที่ไม่ยึดรูปนี้เองรูป แต่ถ้าเราจะไปต้องอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่ามันจะเกิน อุปทานจะซ้อนตัณหาซ้อนอุปทานซ้อนอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นทุกกิริยา มันจะกลายเป็นทุกกิริยาทันที นั้นทุกคนก็รูปแบบกันอยู่แล้วในแต่ละ การอุปโลกเนี้ยแต่มันเป็นรูป ที่แล้วแล้วไปในรูปเป็นแบบที่แล้วแล้วไปในแบบแบบไม่ยึดแบบรูปไม่ยึดรูปอุปโลกก็แล้วแล้วไปในอุปโลกอยู่แล้วอุปโลกไม่ยึดอุปโลก มันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเอาเข้ามานะสัจธรรม นี่สิ่งที่มันแล้วแล้วไปในตรงนี้อยู่แล้วตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่แล้วไปกับมันเนี่ยเรานี่แหละ จะทุกข์นาน เรานี่แหละ กดดันเราเอง
ถูกค่ะ
<laughs> เรานี่แหละ กดดันเราเอง
ค่ะ
ดีดังนั้นทุกอย่างลูกบอกฟังหลวงพ่อดีๆมันชั่วคราวกับเราหมดแหละทุกอย่างทุกเรื่อง อย่า
ลูกเข้าใจชีวิตขึ้น
<laughs> ชีวิตเนี่ยมันไม่เคยเอาเรา ที่แก่ทุกวันนี้มันแก่ทิ้งมันไม่ใช่แก่เอาเรา ทุกวันทุกเดือนทุกปีมันไม่เอาเรามันผ่านทิ้งลงเอง ต่อให้คุณคิดว่าคุณสร้างมันขึ้นมาชีวิตนี้คุณเป็นเจ้าของมันแต่รู้ไหม มันไม่เคยแคร์คุณ ทุกวันเวลาชีวิตนี้ทุกนาทีวินาทีมันไม่เคยแคร์คุณที่คุณคิดว่าเป็นเจ้าของมัน มันจะแก่ก็แก่ไปเลยตายก็ตายไปเลย จะเสื่อมก็เสื่อมไปเลยนี่ ทุกวันนี้มันก็เหลือเหมือนกับว่าเราเอาในสิ่งที่มันไม่เอาเรากำลังยึดในสิ่งที่มันไม่ยึดเรา ฟังดี
ลูกฟังหลวงพ่อเข้าใจ
ต้องถอยกลับมาปล่อยไม่ต้องตัวปล่อยเองถอยกลับมาไม่ยึดไม่กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
ต้องฟังบ่อยๆหลวงพ่อของหลวงพ่อถ้าไม่ฟังบ่อยจะไม่เข้าใจ
ฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆแล้วมันก็จะตามนั่นแหละ
ครับ
ถอยกลับมาไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง มันจะได้ไม่ผิดไปจากสัจธรรมดั้งเดิมแท้ ที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีที่มันไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น ดี
มาที่นี่ร่มรื่นเหมือนเดิม และสะอาดสะอ้าน
จากข้างใน
จากข้างใน
ของทุกคน สู่การบูรณาการข้างนอก จากข้างใน ที่ไม่อะไรกับอะไร จากสะอาดในสู่การบูรณาการความสะอาดนอกตามมา
พลังงาน มาแล้วแบบว่า
จากความเรียบร้อยในภายใน มันก็จากไม่อะไรกับอะไรนั่นแหละ ไม่ใช่เรียบร้อยเพราะตัวสำรวม ที่มันเรียบร้อยเพราะมันคลายความยึดติด พอมันคลายความยึดติดมันก็เลยเรียบร้อยจากข้างใน สู่การบูรณาการเรียบร้อยในภายนอกตามมา ไม่ใช่เรียบร้อยเพราะตัวสำรวมตัวสำรวมนั้นมันเรื่องของอุปทานบังคับตัณหาบังคับตัวเองคุมตัวเอง ดูดีแต่มันไม่ดีไม่ดีตัวสำรวม เพราะฉะนั้นไอ้ความยึดติดตัวเนี้ย มันคือความหยาบชนิดหนึ่ง มันคือความไม่เรียบร้อยชนิดหนึ่งความยึดติดเนี่ย ถ้าจิตคุณยึดติดแล้วมันจะเรียบร้อยได้ยังไง ดังนั้นยิ่งไม่อะไรกับอะไรมันก็เรียบร้อยเรียบราบไปเองในจิตในใจนั่นนะอย่างนั้นน่ะ ต่อให้กิริยาในภายนอกแสดงออกแบบนั้นแบบนี้แต่ถ้าใจมันไม่อะไรกับอะไรมันเรียบร้อยจากข้างใน สำคัญ มันก็จะทำให้การเป็นการอยู่มันก็เรียบร้อยกันไปเอง ไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดกันไปเองแบบนี้แบบนั้น จากข้างในบูรณาการข้างนอกอีกที คนอยู่กันเยอะแต่ที่นี่ไม่มี กฎเลยสักข้อเดียว เขาฟังธรรมะตรัสรู้ท่านทุกวัน จิตมันก็หมดตัวกดดันในจิตไปเอง ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีกฎซ้อนขึ้นมาอีก ถ้าเขาเลิกกดดันตัวเองเมื่อไหร่ด้วยอุปทานด้วยตัณหาของเขาเองเพราะเนื้อหาตรัสรู้ คุณไม่จำเป็นต้องมีกฎอะไรให้มันยุ่ง
เดี๋ยวจะพา น้องเข้ามานอนที่วัด
นอนได้
สัก 2-3 วัน
ได้เลยนะ
มาฟังธรรมะ
จะตื่นตอนไหนก็ตื่นไปแล้วแต่
แล้ว
คนจะตื่นเนาะมันนอนเหน็ดมันเหน็ดเหนื่อยไม่ล้ามต้องพักประมาณไหนมันก็ตามนั้นไปเอง บางคนก็อาจจะตื่นตีสองหรือตื่นตีสามหรือตื่นตีสี่หรือตื่นห้าแล้วตื่น6 โมงเช้าก็มันก็แล้วแต่คน อยู่ที่เขาใช้สังขารเยอะไหม ถ้าเขาใช้สังขารเยอะรอบแห่งเวทนาเหน็ดเหนื่อยมันเยอะเขาก็ต้องพักเยอะเป็นของธรรมดา นั่นมันคือ เรื่องของการ ตามเหตุตามปัจจัย ของการประโลกใช้งานของสังขาร ไม่ใช่คุณจะบังคับตัวเองซะจนกลายเป็นตึงเครียด อะไรอย่างนี้ เป๊ะเป๊ะตามเวลาตามเวลาอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องนี้อ้าวทำไปทำมาก็เลยตัวเองก็สุดโต่งตลอดเวลา สุดโต่งเกี่ยวกับเรื่องเวลา กลายเป็นสุดโต่งไป ใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของสังคมทั่วๆไปส่วนรวมมันเวลาเครื่องบินก็ออกเวลานี้นะคุณก็ไปมันทันหน่อย รถก็ออกเวลานี้ถ้าคุณไปไม่ทันคุณก็ต้องไปเวลาอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ตอนที่ ลูกสาวคุณธัญวัฒน์แต่งงาน คุณณรงค์ก็ช่วยคุณอัญชลีเต็มที่ นะ แล้วก็ทำตามที่คุณชัยวัฒน์ขอร้องให้ร้องเพลง นะ
ก็ง่ายๆทุกอย่างไม่มีอะไรมาก นี่อัญชลีเข้ามาอยู่วัดอยู่นะ
ฮัลโหล อยู่กับหลวงพ่อ
อยู่กุฏิหลวงพ่อบอกมันจัดชัย
ค่ะ <laughs> อยู่กับหลวงพ่อแล้วค่ะ
มารับเขาไปทานอาหารตามอาหารทาน
ค่ะ เดี๋ยวมารับให้พาไปทานอาหารหน่อย
บอก
ค่ะ
ก็ดูแล อัญชลีอยู่วัดอยู่นะ
ค่ะ เดี๋ยวจะแวะไปทักทายกันหน่อย
แล้วก็มานอนด้วยกันเขาได้เนี่ย
อ่า
มา อัญชลีอ่ะเขามีที่พักมีอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะถ้า
นอนได้
จะมาเนี่ย
นะ
อ่า
ดูกัน
อ่า จะขออนุญาต เขาอยากมา ปฏิบัติธรรม แล้วเขาบอกถ้ามีกฎเกณฑ์เขารู้สึก บอกที่นี่ไม่มีกฎเกณฑ์ต้องมีกฎเกณฑ์ตัวเองค่ะ ค่ะ
นั่นแหละดีแล้วล่ะนะจะได้ไม่กดดันหรอก ไม่ใช่โอ้ยอย่างนั้นมันไม่ใช่นั่นเขากำลังบำเพ็ญทุกกิริยากันอยู่ไง ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องสวดต้องไหว้ต้องกราบอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอยู่นั่นแหละ ตั้งอยู่นั่นแหละเหมือนกับของหนักมันกดทับไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ่า
เรื่อยๆ
ช่วยกันดูกันเดี๋ยวถวายได้ ที่ใส่อยู่แล้วเธอใส่เพิ่มได้
อัญชลี เขาก็มีที่พักอะไรอยู่แล้ว
ก็เวลาถ้าจะมาจะขอที่พัก หลวงพ่อ
ก็นั่นแหละที่อัญชลีเดี๋ยวเข้าไปคุยนะไปเยี่ยมกันปั๊บก็นั่นแล้วมาแล้วพักด้วยตู้นั้นตู้นี้ตู้เฮนเนอร์ พักตู้เฮนเนอร์
ก็แล้วแต่หลวงพ่อจะเมตตาให้พักอันไหน
ประมาณนั้นแหละมันก็ดีกัน พอได้นอนอาศัย
ใส่ด้วย
ทำอะไรก็พอดีพอดีลูกไม่ต้องไปอะไรมากมายนี่นั่นโน่น หลวงพ่อเองก็พาเขาอยู่กันเรียบง่ายทั้งนั้นแหละพิธีรีตองประเพณีอะไรก็ไม่นิยมเลย ตัดไปไอ้เรื่องยุ่งๆก็ตัดไปกฐินพระพงบาทตัดหมดเลยปล่อยแล้วแต่จะเกิดเองเป็นเองนี่นั่นโน่นสบาย <laughs> เนาะเรียบง่าย
แต่ลูกสาวคุณธัญวัฒน์
ปวด
ได้คุณธัญวัฒน์เลยค่ะ คนเล็กนะคะ ค่ะ
นิสัยเหมือนพ่อครับ
ค่ะ เพราะว่า เขาขอให้คุณณรงค์ขึ้นร้องเพลงให้ แล้วก็ลูกสาว ร้องเพลงที่คุณชัยวัฒน์จะร้อง ร้องได้แบบ เหมือนพ่อเลยค่ะ
ก็อย่างนั้นงั้นแหละไม่มีอะไรมาก
คุณผู้ชายสองคนเป็นตัวแทน
นั่งง่ายๆสบายๆลูก นะ น้อมไปด้วยกันนะ โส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  มีส่วนในทั่วกันนะทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิโส โอเค เรียกชัดชัยขึ้นมาเนี่ยมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพาป้อมกับลูกหลานบริวารไปรับอาหารกันไปดูที่เลี้ยงกันยังไง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฉัน ตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ หลวงพ่อไม่ได้ฉันแถวนั้น
ใช่ท่านก็รับที่กุฏินี่แหละของท่านเองแล้วก็ เราก็จะมีขึ้นโต๊ะกันอยู่แล้ว อันนี้ คันธกะเขาก็จะเรียกชัดชัยขึ้นมา
เดี๋ยว ท่านชัย ขึ้นมาได้แล้ว
ปกติหลวงพ่อต้องไปพาเดินตี 5ทุกวันเข้ามาจากประตูวัดเข้ามาเนี่ย พาเดินโปรด ตอนค่ำตอนเย็นก็เหมือนกันพาเขาก็เดินตามมาเป็นเต็มถนนหมดแหละ เดินโปรดพา วันนี้ฝนตก
โยมหน่อยผ่าตัดตา ไม่งั้นจะพามา ไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล
อ๋อ อะไร จะใช่เดี๋ยวพาไปดูนะรับอาหารนะลูกนะ
ครับผม
ดี
เตรียมไว้ให้แล้วครับ
เตรียมไว้ให้แล้ว <laughs> ดีมากโอเคโอเค
พอดีสั่งกะปิมาให้40 โลจากสุราษฎร์ค่ะ
<laughs> ดูแลนะจัดใจ แผนกพ่อครัว
ค่ะ
เขาคุกประจำที่นี่อยู่แล้ว
ค่ะ สาธุค่ะ
เราเลี้ยงดูปูเสือดี
ค่ะ
มาโอเค ทานข้าวกันลูก ทุกอย่างก็แล้วแล้วไปนะลูกนะในตัวมันเอง